สวัสดีค่ะ จากร้านสะพานบุญนะคะ วันนี้พามาดูสินค้าสวยๆเกี่ยวกับธรรมจักรกันค่ะ ใกล้เทศกาลทอดกฐินแล้วนะคะ ลูกค้าหลายท่านก็จัดงานทอดกฐินเป็นธีมธรรมจักรค่ะ วันนี้พามาดูสินค้าธรรมจักรดังนี้ค่ะ มาเริ่มจากครอบไตรก่อนเลยนะคะ ครอบไตรมีหลายสีหลายแบบหลายรุ่นหลายช่างค่ะ รวมไปถึงพานแว่นฟ้าก็มีหลายแบบด้วยนะคะ ร้านเรารับปักย่ามตาลปัตรหมอนอิงเป็นรูปธรรมจักรด้วยนะคะ มีหลายแบบหลายรุ่นเลยดูที่หน้าเว็บได้เลยนะคะ มาดูงานไม้กันค่ะ งานไม้เป็นงานปิดทองประดับกระจกนะคะ ด้านหลังงานไม้จะเป็นโฟมสำหรับติดใบไม้ค่ะ ใบไม้มีหลายสีเลยนะคะ ทั้งแบบขนนก สีฟ้า สีทอง สีเงิน สีแดง สีเขียวค่ะ เมื่อติดเงินแล้วนะคะ รูปร่างก็จะออกมาเป็นตามรูปเล็ก ดังนี้เลยนะคะ ขอบคุณรีวิวจากลูกค้าด้วยนะคะ ธรรมจักรมีสองรูปแบบนะคะ มีแบบกลมๆธรรมดาและแบบธรรมจักรล้อมใบโพธิ์ค่ะ ในส่วนของครอบไตรธรรมจักรก็มีหลายสีหลายรุ่นนะคะ สามารถจัดตามสีวันเกิดของเจ้าภาพหรือว่าสีวันเกิดของผู้บวชได้ด้วยนะคะ กรณีที่เป็นงานบวชค่ะ ดูราคาที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะคะ ทางร้านเราจะลงราคาสินค้าทุกชิ้นไว้ที่หน้าเว็บครบถ้วนบริบูรณ์หมดทุกชิ้นเลยนะคะ ใกล้เทศกาลกฐิน คิวในการปักจะค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ลูกค้าต้องควรสั่งเนิ่นๆนะคะ ทั้งย่าม ตาลปัตร สัปทน และหมอนอิงค่ะ สนใจสินค้าไหนหรือว่าหาราคาที่เว็บไม่เจอก็ทักเข้ามาสอบถามกันที่ไลน์ได้เลยนะคะ ร้านอยู่ริมถนนรามอินทราปากซอย หนึ่งร้อยเก้า ค่ะ ขอบคุณรีวิวสวยๆจากลูกค้าทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามกันนะคะ อันนี้เป็นรีวิวธรรมจักรล้อมใบโพธิ์ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นรีวิวธรรมจักรกลมๆธรรมดาประดับเงินแล้วสวยมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ